นะคะ กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเหียที่มุกดาหารก่อน กลับมาถึงบ้านนอนคมเป็นปี เป็นอันกินและอันนอนให้พี่รักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเหียโอ้บางมุกทิ้งงามพี่จนน้องข้ามที่เป็นเมืองแรงเบ โอ้ยคอยไล่ลง ทะเล ให้รักเพียงเต็มยังมีพี่แววว่าเอา แว น้องคอยที่บางแถวว่าที่ว่าหัน เฮ้เฮ้เฮ้ หัวใจเกียนั่นไปแล้วหัวใจเกียนั่นไปแล้วพี่เอ้ยเก็บไว้เอเดยายไปยืมก็แต่แดใส่นอก
เต้ยเต้ยแบบฉบับฉบับรวบรัดนะวันนี้นะขออนุญาตนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งวันครับวันนี้กับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับบรรยากาศของชุดเครื่องเสียงลูกค้าอัปเดตมาเป็นเพิ่มเติมเป็น driver rack ตัวนี้นะครับเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆเป็นมิกเซอร์เป็นสิบ channel เพิ่มเป็น driver rack ชุดนี้กินปลากลายพันธุ์นะฮะเพิ่ม driver rack เพิ่มเป็นไมค์ที่อัปเดตขึ้นมาตัวนี้กันอีกเพิ่มเป็นไมค์ลอยจูนขึ้นได้ของตองเก้าตัวนี้นะนะครับตองเก้าจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ก็ปลั๊กไฟมีโวลต์นี่ครับอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆตัวนี้แล้วก็มิกเซอร์สิบ channel ชุดนี้นะครับนะฮะอัปเดตอยู่ที่นะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสองคูณสอง สิบแปด นิ้วโครงหล่อมาดูที่ชุดตู้กันก่อนนะวันนี้เสียงไมค์ชัดมากครับตัวนี้ไมค์ตัวนี้ถือว่าเป็นเกรดคุณภาพตัวนี้นะนี่นะฮะเนี่ยแผ่นดินไหวก็ได้เทอร์โบก็ได้ บี วี ก็ได้ดอกลำโพง ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อสิบแปด นิ้วสองใบนะครับหรือว่าลูกค้าเป็นแผ่นดินไหวแบบนี้ก็ได้ครับเพิ่มเติมได้กลางเป็น ที ดี หนึ่งนะครับแหลมพิดิตคอมเจ็ดสี่ network ในตัวลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับชุดแขนโรงงานทั้งหมดนะเซตนี้นะเนี่ยทั้งหมดชุดนี้เราจะอัปเดตอย่างรวดเร็วหน่อยนะนี้สิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่ง สองใบชุดแขนโรงงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะตัวนี้สิบสองนิ้วชุดแขนลายเล่เลยนะนะแล้วก็ sub bass สองใบครับเป็นเทอร์โบก็ได้เป็นแผ่นดินไหวแบบนี้ก็ได้ดอกลำโพง ไอ โฟร์ เอส แล้วเป็น บี วี แล้วแต่ความที่ชอบของลูกค้าตัวนี้นะทั้งหมดสองใบนะครับแล้วมาดูที่หัวเครื่องครับวันนี้เราจะกระชับนะครับไปดูที่หัวเครื่องครับมาที่หัวเครื่องครับไปที่หัวเครื่องนะครับนะฮะ ลองน้องๆใหม่ครับเพื่อจะได้ฝึกฝนไปเรื่อยครับตัวนี้นะ นะ sub bass ขับ sub bass ครับเป็น เอ็ม ที แปดร้อย พันสองร้อยบาทคูณสองครับ channel ละสองใบสี่โอห์มนะแล้วก็ driver rack นะครับนี่ driver rack รุ่น อ่า พี แอล ดี สองหกนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ไมลอยสองตัวครับนี่จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ไมลอยของตอง เก้า ดี นะครับนี่ทั้งหมดสองตัวแล้วก็ปลั๊กไฟของ ที ดี เก้า มีโวลต์มีแอมป์มีเฮิร์ตนะไฟเมืองไทยเราก็ห้าสิบเฮิร์ตพอดีมาตรฐานใช้มาตรฐานแล้วก็มีมิกเซอร์ตัวนี้ครับ มิกเซอร์หก Channel เอฟเฟกต์ในตัว ยู เอส บี Bluetooth สาม Parametric นะครับ off เอฟเฟกต์แล้วก็ pan ซ้ายขวาได้แล้วก็ปุ่ม on off นี่ครับ อี คิว ในตัว ยู เอส บี Phantom สี่สิบแปด โวลต์เอฟเฟกต์ ทั้งหมด เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อย นะตัวนี้มันเกือบร้อยโปรแกรม นะ mixer rack rack ทั้งหมด rack แปด ยู หรือ ยี่สิบสี่ นะครับ rack แปด ยู หรือ ยี่สิบสี่ ฝาปิดด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ไมค์ตัวนี้เวลาขึ้นชนกันข้อดีของไมค์คือจะจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับไมค์ตัวนี้ไมค์ตองเก้าดีตัวนี้นะอ่ะนะฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบฟังเสียงอีกรอบครับฟังเสียงอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเป็นคอร์สดิจิตอลนะฟังเสียงครับวันนี้นะ เราจะกระชับเรื่องเวลาครับวันนี้ <laughs> นะวันนี้หลากหลายชุดแล้วลูกค้าก็มารออยู่ข้างหน้าเตรียมสั่งส่งมอบชุดวันนี้ก็อัปเดตนะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปรโมชั่นส่งท้าย นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันนี้นะบรรยากาศช่วงสายๆวันนี้ครับ เอาฟังเสียงก็ฟังเสียงอีกหนึ่งรอบครับ
อันนี้นี่บัตร
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สิบแปด นิ้วโครงหล่อทั้งระบบชุดนี้นะฮะสองคูณสองเพิ่ม driver rack เพิ่มไมลอยจูนขึ้นได้ตัวนี้นะครับ เอาฟังเสียงฟังเสียงครับ
สวย จบแบบเท่ๆ อยากฟังผลงานเพลงไหนขอกันขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเหมือนว่าเจ้ามีภัยแกงโง่เยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสวยางส่วนน้ำสวยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้เข้าพาดองกองสุขเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจอ่ะช่วยกัน จบยังยังยัง จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเขายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม พวกแขนส่งเธอดี
จบแบบเท่ๆครับจบแบบเท่ๆนะครับวันนี้ชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแอม driver rack นะครับไมลอยจุดขึ้นได้ปรับความถี่ได้ปลั๊กไฟอุปกรณ์ต่างๆมิกเซอร์ตัวนี้นะทั้งหมดหก channel ครับสองคูณสองชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงขอบคุณทุกการติดตามนะวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์วันนี้เดือนนี้ยี่สิบแปดวันนะฮะโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตามชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร้องได้ร้องช่วยกันนะคะเมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาไงข้าพาดองความสุขเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เฮาเมื่อเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าก็ลบเจ้าจากใจ ยินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ